สวัสดีครับผมสวัสดี FC สุขุมสุขคนนะครับเนาะ ตอนนี้แอดกันมาอยู่บ้านแม่เพชรเนาะครับท่านผู้ชมเห็นมาตามแนวทางของแม่เพชรเนาะครับเนาะ งวดวัน พุธที่15เนาะครับท่านผู้ชมเห็นมาตาม สาวลาวเนาะแม่เพชรเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวขอไปรับกับไปส้มขอไปฟังแนวทางนำกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ผิดถูกก็จะว่ากันเนาะครับเนาะเป็นของธรรมดา
มันสิเป็น70 160นะพ่อเจ้าซ้ายหรือบ่
อืมครับ
ซ้ายหรือบ่เนี่ย
ครับ
เอาคือซ้ายไปเดี๋ยวมาใส่หนาข่อยเด้อ
<laughs> เอาแล้วครับ
เอาสวัสดีค่ะเจ้าก่อนแม่ล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีค่ะ เจ้าจะมาใส่หนาข่อยเด้อ
ครับ
เบิ่งสิสาธิตท่องจันทร์ให้เบิ่ง พอแล้ว
ครับ
นี่สูตร มันออกอัน091มันแลนเป็น81ล่างแม่นบ่
ครับ
เจ้าเข้าใจบ่81ล่าง160บนบ่บาทพ่อ160บนนี่ ก็คือเก่ามันต้องเป็น50ล่างแม่นบ่อันนี้ก็91เป็น81ล่าง อันนี้60เป็น50ล่างพอผัดเอาไปเขียนใส่เขาเจ้าเป็นตัวกันแทนที่สิบอกว่าอัน
โอ้เป็นตัวกันที่ครับ
โอ้ ยเพราะว่าข่อยคือมาโง่แห้งแท้
อัน 550เป็นตัวกัน
ค่ะ50 เป็นตัวกันเพิ่นว่าป้าว่า
อ๋อ 50เป็นตัวกัน
อันนี้อัน
เขาเจ้าก็รู้ที่เก่าล่ะ
เพชรเลข50นี่เป็นยังไง ก็กันเฉยๆล่ะคุณป้าเพราะว่าธรรมศาสตร์มันมีสูตรมันอยู่ข่อยสิเว้าสูตรสู่ฟังว่า160ออกปั๊บ บาทเป็นบาทตั้งแต่เลขอัน044นั่นบาทเป็นอันมันบ่ออกบาทเลยเป็นบาทก็เลยบ่รู้เรื่องว่ามันสิซื้อตัวใดก็เก่งไหมก็มันก็บ่เข้าเนาะมันก็มาออกอัน แต่ว่าเลข60น่ะจะเก่งได้นั่น 70 70กับ50เนี่ยถือบ่ถือกระตะสร้างเลขออกมาแบบ044เลขล่าง70มาเข้าตัวนี้ก็แค่สองตัว
เจ็ด 50
เออถ้าวันจันทร์เลขสูตรนี่น่ะ01กับ81เลข44บ่ออกก็ตามเฮาก็ต้องถือ81บาทวันพุธเฮาก็ซื้อ70กับ50สูตรมันเลขออก70กับ44บาทเลขสูตร44นั่นเก่งได้34กับ54ได้สูตรมันก็บ่ถือจักบาทพวกกัน
<laughs> อ้อแม่นอยู่มันออก34
แต่ มันออก934 แต่เลขขอยเฮ็ดให้คนซื้อน่ะ435เพราะว่ามันบ่ทันได้ปองคักในสมองบาดที่จริงเลขมันมาตั้งแต่มื้อวันจันทร์บาดนี้วันจันทร์นี่มันจันทร์ก็ถือกพุธก็ถือกศุกร์ก็ถือกจันทร์ว่างหันเด็ด50ตัวเดียวได้ถ้ามันก็สิเว้านั่น
ครับ ครับ
ข่อยยังบ่รู้เรื่องอยู่เบิ่งดูพอเลขออกปั๊บเลขออก50ปั๊บนี่มองตั้งแต่จันทร์อันท้ายศุกร์ศุกร์ฮอดจันทร์โอ้ยจะเป็นงูเนาะมึงเนี่ยว่าซั่นมาด่าเจ้าของอีกแล้วอีพ่อ
อืม
ข้อยก็เลยว่า ตามที่จริงนั่นคันคนบ่เป็นบ้าเลข3 9 9ก็สิเขียนเด็ด50ล่างตัวเดียว
อืมครับ
บ้านนี่ 399บนมันบ่เข้าก็สร้าง
มันบ่เข้าเนาะ
แต่ว่าตัวเด็ดของมันนั่น50บ่แม่น05พร้อม เบิ่งมื้อนี้มันสิเข้ากระแลบแจ๊บว่า
ครับครับ มื้อนี้ล่ะครับ
9 9 9 7ล่างนี่9 7 ล่าง
โอ้ครับ
9 7ล่าง เบิ่งมันสิเข้าเฮาบ่
โอ้เก้าเก้าเก้า เก้าเจ็ดลางเลย
9 9 9 7ล่างโอ้ยมันยังล่ะบักเปียว อุ้ยเย็นนี่ว่ามันย่ายเฮ็ดอะไรอยู่ มันได้3 9 9ได้มื้อนี้ นี่ 044ก็เฮ็ดไว้
อืม
ค่าสายหนังอยู่ยามมา ทำเฮ็ดธุรกิจ ส่วนตัว นี่แม่ นี่พ่อ จ๋านี่
ครับ
อันนี้สูตรเก่าที่เจ้าเอาไปนี่เมื่อวานมันจะมี605อยู่นี่506อยู่หม่องนี้แต่ว่าถ้าคนหมุนเขาเจ้าก็ถืออยู่ผู้ถือ นี่หม่องนี้ทายเอาโลดนี่แคปหน้าจอไว้นี่ตัวเด่นข่อยเมื่อนี่ ว่า
โอ้ 997 ลาง
97ล่าง เออ 97ล่าง
97ลางเลย
สูตร50ล่างข่อยสิเน้นตัวเดียวเลย
โอ้เน้นตัวเดียวเอาแขนๆเลย
ผู้ใดเอามา ผู้ใดหนีได้หลายค่ะ
เอา
97ก็3ก็9แล้วเอา
เอาครับเขียนเอาตัวเน้นแขนเลยครับ
เออมา ข่อยคือว่าศูนย์เนี่ยข่อยคักเลขออก50ข่อยว่าสิให้ มันถือคักนะมันออก91แล้วมันอ้วนรุ่นมันมาออก81ล่างมันก็เป็นสูตรมันเป็นตัวอย่างกับว่าอันออก60แล้วบนนั่นงวดรุ่นมันต้องออก50ล่างมึงดูตัวเดียวพร้อมนะแต่ว่าเขาเจ้าโทรมาถามว่าแม่50นี่เป็นยังไงตัวยังไงอ๋อตัวกันเฉยๆเพิ่นว่าเลขออกมาแล้วโอ้เขาเจ้าก็บ่ได้ซื้อหลายเขาเจ้าก็ซื้อนิดหน่อย
เอาไปเป็นตัวกันเลย บ่ซื้อหลายแล้วว่าตัวกัน <laughs> ว่าตัวกันเด้
ซ้ำมานังบ่ละคนละว่า50เอาไปไว้ข้างนอกก็ฮอดบ่ซื้อมันยังว่าอีกอยู่ ก็เลยเงือดจากหัว โอ้ยข่อยก็โทษขอโทษหลายๆเด้อตั้งแต่อาจารย์ก็ขาดทุนว่าซั่นดอกก็ว่า อาจารย์ก็ขาดทุนผู้อาจารย์
อาจารย์ อาจารย์
ลาวพัฒนา
มันเข้าตัวร่องเข้าตัวร่องกับขาดเนาะ
ตามที่จริงน่ะเลขมันบ่แม่นตัวรองพอมันตัวเด่นตัวเป็นนักเอกของมือวันจันทร์เลยโดยเฉพาะ399กับ50ล่าง399บนกับ50ล่างเขาว่าเขาก็ตาม
ครับ
มันบ่เข้า399มันก็มากเข้า50นั่นนี่บางว่านี่อี399อันบัก044ก็นำอีกเด้ <laughs> มันต้องเข้า บ่มือหนึงกับมือนัว โอ้ยคือแฮงนอนบ่หลับมื้อใดก็ได้โอ้ย วาสนาเป็นจังซี่บ่น้อว่าซั่น ลาวพัฒนาวันที่13เนาะพ่อเนาะ
วันที่15เด้ครับ
เอา15เนาะ15มิยอ มื้อนั้นวันที่13แต่ว่ารูดหาเพราะว่าแทนที่สิไปเอาเป็นตัวเด่นแต่ว่าเขาเจ้าก็รูดทั้งสองตัวเขาเจ้าก็ได้กำไรน้อยๆ
ครับโลดห้า
ไว้ก็ตั้งแต่อาจารย์ก็รูดซะ <laughs> ขาบ่รูดไป
หาบ่โหลดสิครับอืม
บ่รูดแล้ว บ่รูดบ่ว่า ข่อยก็มองว่ามันสิออก3กเก้ามองคักมองแน่ว่าแต่มันสิออก3กเก้ามันบ่ออก บาดนี้ตัวรองตัวเด่นตามที่จริง50เป็นตัวเด็ดเลยเมื่อนี่ก็สิเด็ดเลย ก็สิเด็ดเลย97ล่าง
เด็ดเด็ดให้เม็ดเดียวเลยบ่
เม็ดเดียวนี่เออเด็ดเม็ดเดียวล่างนี่เอาเพราะว่าเมื่อนั่น ก็เด็ดเด็ดเม็ดเดียว70ล่างมันก็ออก70ล่างสูตรมัน เมื่อนี่ก็เด็ด97ล่างเด็ดเม็ดเดียวเนี่ยอ่ะ กระซุ่มนั่นก็จังว่ากันไหมยายยังไปกระซัง เด็ดเม็ดเดียว97ล่าง นี่เลยพอเลย
เออ วงกลมให้พร้อมมัน
เอาปากกาเจ้ามาเนี่ยพอปากกาข่อยมันสิเกิดแล้วมันสิหมดแล้วขอโทษ ก็วงกลมให้พ่อตัวอีพ่อ เด็ดเม็ดเดียว เด็ดเม็ดเดียวแต่ว่าครูมัน77
อืม
เออ77นี่อย่าลืมเด้อบ่ต้องมักนั่นอีก77มันสิเป็นของวันจันทร์เลยล่างของวันจันทร์ทันทีเมื่อนั้น อ่ะ160เสร็จ สูตรของมันได้70 70ล่างของวันพุธ50ล่างของวันจันทร์ถึกเป๊ะเลยฮอบ่ได้เก่งยากอีก เออ ตามสูตรมัน บ้านนี่399นี่บน799เออนี่ ตามสูตรมันเด้อนี่ นี่ ถ้ามันเป็นไปได้นี่ข่อยว่ามันสิออก799เรียกล่าง97ว่า
ครับ
นี่บน
อันนี้
บนอย่างเดียว
ซ้ำเลขสองคู่ตัวครับมันกลับกัน
มันไม่เท่านี้มันไม่เท่านี้
ครับมีเลขบ่หลายคู่ตอน
พอเอาสูตร044ได้ใส่บาทนี่มันมา799มันมา97ก็เลยว่าพอมันใจ97ล่างก็เลยเฮ็ดเป็น97ล่าง799บน มันสิแม่นบ่ อันนี้ก็ความคิดของข่อยซื่อๆดอก เบิ่งบาทเบิ่งสูตรซุ่มนี่สูตรซุ่มนี่กะบางกะวังหันกับเขาได้งวด4 3 4 3 4กับเขาอยู่เด้อแต่ว่าเขากันเขาเจ้าหมุนแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออบาทวังหันกับ 506กับเขาอยู่เด้มันมีผู้เขาเจ้าหมุนเขาเจ้าก็ถือก
เข้า
นี่อันนี้สูตรเก่าเด้อนี่ สูตรเก่าที่เคยมาเอาตลอดเนี่ยมันจะมีแต่ละสามสูตรจังสี่778 788 788 808แม่นบ่เอา 803นี่ล่ะเลขออกสูตร803เลขล่าง78ตอนอันที่อันโทรศัพท์ก็เสียนั่นอันนี้บน
803 ครับ
บาทนี่ล่าง ขานี่ละ77 57 88หมด ถ้ารูดบานถ้ารูดนี่ตามสูตรของมันนี่ ถ้ารูดข่อยว่า ถ้ามันออกคือจัง50มันก็ต้องรูดเก้ากับเจ็ด
อืมรูดเก้ากับเกียรติเนาะครับเนาะ
ทั้งเก้าทั้งเจ็ดทั้งแปดมาเมื่อนี่ข่อยมักนะตามสูตรของมันนะ
ครับ ครับ
รูด เก้า เจ็ด นี่ละสองตัวนี่ละ มันมาเป็นคู่กันเลย
อืม รูดเก้ากับเกียรติเนาะครับเนาะ
งวดก่อนนั่นงวดเมื่อนั่นขอยว่าท่านอันนั้นถ้าตามสูตรใหม่เดี๋ยวนี้เลขออกก็สูตรใหม่ได้พอ
โอ้มัน
สูตรแห้งแกงง่ายเท่าละสองตัวสองตัวเมื่อวันจันทร์นั้นเมื่อวันจันทร์แรกเนี่ย801กับ81มันก็ออก81วันพุธเนี่ยก็70กับ50มันก็ออก70บานนี้วันศุกร์ได้34กับ54มันก็ออก34วันจันทร์ได้50ล่างตัวเดียวสูตรนี่เพราะว่า70ล่างมันออกแล้ว อันนี้ นี่งวดนี่วันพุธนี่สูตรวันพุธนี่ เพราะว่างวดก่อนนั่น70กับ50 70มันแล่นลิดมาเป็นลาง บาท50ก็แล่นลิดเป็นลางของวันจันทร์
เอา79นี่สูตรอัน5070บ่ครับนี่
ค่ะ สูตร 5070 ค่ะ
โอ้สูตร 5070
เออกะเจ้าก็เฮ็ดเอาก็ได้ใครเฮ็ดก็ได้สูตรมันนี่มึงเด้อเลขออก160นี่มันเป็นหยังจังใดนี่ก็บอกฮอดสูตร
ครับ
นี่นี่นี่เฮาก็เฮ็ดจังซี่นี่บาทเลขออก160วันจันทร์นี่อะ มันแล่นลิดเป็นอันล่างวันพุธนี่แม่นบ่ล่ะพอมันก็ออกพุธบาทนี่บาทนี่บาทงวดนี่ก็091วันจันทร์ตั้งแต่พุ่นมันก็แล่นลิดเป็น81ล่างอ่ะอันนี้60บนนี่มันหาล่างนี่มันง่ายสิตายนี่ผู้ใดก็เฮ็ดก็เป็นนี่
60 โอ้ ครับ
แต่ว่าข่อยว่าเป็นหยังเหรอจังบ่เอาเป็นตัวเด่นของมือนั้น เด็ด50ล่างแล้วก็399บาทก็เขียนซุ่มนี่ใส่ก็คือจบเด้ก็คือวังหันนี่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 ก็สิเขียนชุดนี่ใส่ ก็เอา อ่ะล่างมาใส่นี่นี่ เม็ดเดียวนี่แต่ว่า77นี่ร่อง
โอ้ให้เม็ด
ก็เจ็ดก็มีสองหม่องล่าง
ให้เม็ดเดียวแขนๆเลยอันนี้
ล่างอย่างเดียวเออข่อยบอกเม็ดเดียวแขนๆเลย
ครับ ก็คือสูตร50 เนาะครับเนาะ
สูตร 50นะเม็ดเดียวแขนๆ81กับเม็ดเดียวแขนๆ
อืม
เออ34น่ะบ่เป็นสูตรล่างเด้ มันเป็นสูตรของบนข่อยฮู้อยู่เออเพราะว่าเลขออก0
สูตรบน
03ปั๊บเลขออก02บาทนี่ออก44ปั๊บข่อยไปเก่งได้43บาทสิต่ำลบตับลบละลบหลักสิบมันต้องเป็น34แม่มึงเข้าคักเข้าแน่ยังบ่ได้เงินอยู่เมิดเงินอ้วนแต่ว่าข่อยว่า
อืมครับ
ข่อยสิซื้อเลยไปปลดหนี้เลย <laughs> เข้า
<laughs> พดนี่แหละ
สูตรปลดหนี้ 97นี่บัก 399ฮอดว่าอยากซื้อซ้ำเด้บัก 399 044ได้สูตร044ได้แม่เออเขาบ่เขาก็ตาม
โอ้สูตรพดนี่ สูตรพดนี่เอา โอ้เขาว่าเขาก็ญาติที่เออครับขอบคุณอะไรครับ
เอาหมดเท่านี้ละ เท่านี้ละ เลขเล่า
อืม
ลาวพัฒนา
ลาวพัฒนาเนาะ
เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม เอา ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้
ไปมีหนีได้หลายเอาไปปลดหนีนะ <laughs> สูตรว่าหันหาสูตรล่างแล้วคอยเราเฮ็ดเป็นโต๊ะกัน34บนก็เฮ็ดเป็นโต๊ะหอดบ่เขียนลง
เอาไปพุทนี่เลย97 อืม อืมเอาแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะแคปหน้าจอไว้
ถือกมาจันทร์พุธศุกร์แล้วก็จันทร์ยังถือกอีกอยู่อีแม่ ข่อยมาสู้เจ้าของปานยัง
ลางเม็ดเดียวคือ 97 เนาะครับเนาะ
ข่อยยังลำเลียงบ่ถืออยู่
ตัวกันตัวร่องคือ 77
เออนี่ล่ะ
โอ้ครับเด็ดโอ้เด็ดคักเนาะครับเนาะเม็ดเดียวเลย
เด็ด 97ล่างตัวเดียวค่ะ เอานี่ได้สูตรมันนี่มันออก091เลขวันจันทร์มันก็ออก81บาท 0160วันจันทร์ก็ต้องเอา50ล่างสูตรมันน่ะถือ
ครับ วิ่งรูดเก้ากับเจ็ด อืมครับ
คักถือคักฮอดบ่เป็น 05ข่อยยังแต่ข่อยสิ
บน 399 799
นายสิเขียนว่า 50ล่างตัวเดียววันจันทร์กับ
939 นะครับท่านผู้ชมบน
399 บนถือบ่ถือก็ตามข่อยมักจังซี่อีแม่
โอ้แคปหน้าจอไว้ครับผมมากระจัดขัดกระพัน
ข่อย เออมักกะจัดขัดกับพานเด้อพี่น้อง แต่ว่ายายเพชรนี่จัดแล้ว 97 นี่
<laughs> จัดแล้ว 97นี่ครับป้าด
อันว่าง 50นั่นจัด10บาท <laughs> จัด20บาทอยู่ดอกบาทแล้วไปขาออกแล้วว่าอันเรียกเข้าใจายครึ่งอัน
โอ้เลข โอ้ติดตามน้ำอยู่ครับมันหางเดียวเม็ดเดียว
เอาแม่อีพ่อเจ้าบ่ตามเจ้าก็บ่ได้เงินใส่หนี้ใส่สินแล้วคือว่าแล้วเจ้าบ่มีหนี้คือข่อย
ครับ แมนอยู่ครับแมนอยู่ครับ เอาครับเอาหางเดียวเม็ดเดียว
เออ นี่อีก
พี่น้องเฮาเอาให้น้ำหมากกระจายเลยเนาะครับเนาะ
จ้าจ้า เอาแขนๆเลย เออ แต่ว่าตามที่ผ่านมามันก็บ่กลับเด้ 97คือ97
เอาท่านผู้ชมเรื่อยๆแห้งโศกหมาเนาะครับเนาะ มื้อแรง 2 ทุ่มครึ่ง
เพราะว่าถ้ามันออกน้ำคว้างเก่าถ้ามันน้ำ
ลาวพัฒนา
คักแท้ๆเด้ออีพ่อเจ้าว่าบ่
อืมครับ
022นั่น022ออกบาทนี้มา044บาทนี่พอจนสั่นก็บ่ถึง
อืม
<laughs> ออกหวันเตะเฮาเนาะ เจ้าเศร้าสายหรอบ่
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
เออเศร้าสายนี่อีพ่อ